มื้อนี้เดี๋ยวพาไปเก็บไข่ครับ เที่ยงแล้วได้เวลาแล้ว ได้เวลาเก็บไข่ไก่ ดู เบิ่งได้อครับ ไก่หยังไก่โพดไก่โพ ไก่บ่ย่านคนจักเม็ด ไอ้ไก่เอ้ยไก่ ไก่เอ้ย เอ้า กระต้าพ่อไปไสดิ ตะกร้าไปไหนวะ เดี๋ยวเอาตะกร้าก่อน ต้องเอาตะกร้าครับ เพราะว่าใคร ช่วงเช้านี่ บ่เท่าไหร่บ่กี่หน่วย แต่ช่วงเที่ยงนี่ ไก่หนาดูแล้วครับนะครับสลัดแล้วครับ สลัดแล้วครับ ออกยากครับ ต้องเอาหัวอาหารเออต้องเอาเข้าไปครับปลายเขา เมื่อวานมาหล่อมาพี่มาพี่เร็ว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  พี่เร็วว่าไก่ยังขึ้นหนามึนเลยวะไปไปไป เขาท่านบ่ได้ครับ เขาบ่ได้เลย ไก่ยังไก่หุ่นนั่นแต่บัดนั้นยังแลนออกมาหาอยู่ดิครับ ไอ้ ที่ไข่หลอดนี่ไข่หลอดมีกี่ใบวะ นี่สองเอาขึ้นหน่อยแท้มือนี่เฮ้ยลูก ว่าพากันไข่ตีมือนี่เฮ้ย โอ้ยพอเหยียบข้อกันนะเหยียบข้อไก่กันนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอีกไหมมีอีกไหม เมื่อแล้ววะ เมื่อเช้าได้แปดครับคาบเที่ยงได้แปด เป็นสิบหกฟองแล้ววันนี้ อ้าย แล้วนี่คือว่าเขาเลยน้ำมูนี่ เนี่ยเป็นหยังนี่คือหนาจีสืดนี่ลูก เพิ่งเด้อ ยิ้มแล้ววะ ครับ กิจกรรม ตอนเที่ยงแปดฟอง เมื่อเช้าแปด ไข่ไปเก็บครับ เก็บในบ้านเตรียมส่งให้ลูกค้า หนึ่ง นะครับกิจกรรม ถ้าเผื่อว่างจากหน้าร้านก็มาเก็บไข่ เก็บไข่เอาไว้ส่งให้ลูกค้า ครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวบ่ายสองครับ ต้องลงบันทึกด้วย จะได้รู้ แปดบวกแปดแล้วครับ ครับ กิจกรรมก็ส่ำนี้แหละครับผม